ตอนนี้เราตกแต่งหน้าเค้กอยู่นะคะ Happy birthday to you
สวัสดีครับผม วันนี้ครับเรามีภารกิจบางอย่างครับคือไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่กินครับผม วันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เอาไปแต่งเค้กหน้าดาว ติ๊กต็อก ของเรานะคะ หวังว่าพี่สาวจะชอบนะคะ ตัดตัดก่อนเพราะว่าถ้าเราไปทำถึงที่เลยมันจะไม่ทันก็เลยต้องแบบ นั่งรถไปด้วยตัดไปด้วยนะคะ ไปดูที่ ดี ไอ วาย กันนะคะ
ได้หรอ รู้ไหมรู้แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้เค้กแล้วก็ของขวัญวันเกิดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านพี่จินกัน ไปกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้อุปสรรคเยอะมากตอนนี้ นี่กำลังใส่เทียนให้อยู่ครับ ตอนนี้ ลมก็แรงตอนนี้ ครับ ตอนนี้ทำอะไรครับผม
ตอนนี้เราตกแต่งหน้าเค้กอยู่นะคะ อุปกรณ์ที่เราทำไว้นะ ตั้งแต่ ตัดรอบแรกที่เราเดินไปนั่งรถมาเลยนะ แล้วก็จะมาปักตกแต่งให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะเค้กเราหนึ่งเดียวในโลก สวยไหมเอ่ย
สวยแน่นอน
<laughs>
อุปสรรคเยอะมากครับ ต้องทำในรถครับเพราะลมแรง
ใช่ ลมแรงเวอร์
นี่นะครับ
เราอยู่บ้านชนิดาภาแล้วนะ อย่าบอกนะ เงียบไว้ เงียบไว้ อยู่ตรงนี้ได้ไหม ตัวเรียกสิ
พี่เจน
นอนไปเนี่ย
สัตว์เด้อ
Happy birthday to you อุ้ยเทียนดับ
โอ้ ไอ้มันมาไงวะเนี่ย
Happy birthday to you
หลับ
Happy birthday Happy birthday
โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้วไม่ได้โผล่มาอีกแล้วเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ย แหวกแหวกแหวก
Happy birthday Happy birthday โอ้ยบ้านลมแรงมาก
เดี๋ยว
Happy birthday to you ไป
โผล่มา เฮ้ยมาด้วยกันหรือเปล่า
นี่
อุ้ยเด็กน่ารักอ่ะ
หนึ่งเดียวในโลกนะคะ เค้กอันนี้
สาธุ thank you จุ๊บจุ๊บ
เนาะ
โอ้ยนอนนี่กันปะเนี่ย อ้าวน่ารักดูสภาพดิดูหัวกูด้วยให้กูสวยหน่อย
เอาถือ
พอแล้วมึงไม่ต้องถ่ายแล้ว
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
ฮะ งงโผล่มันอะไรตอนนี้วะเนี่ยคือสามทุ่มแล้วนะ
สองทุ่ม
ดูสภาพหัวกูด้วยชุดอะคือหลับแล้วอะหลับ
<laughs> ออกข่าว
หน้าหนึ่ง
ช่องใหญ่ หน้าหนึ่งเดลินิว
พรุ่งนี้ เออ ทำไม
เห็นไหม
ไหนเดินไปตรงนู้นไม่เห็นเลย
มันคนนี้หาอะไรก็ไม่รู้โอ้ย
มาผ่าเค้กโอ้โห
อืมอันนี้คืออะไร
อะไร
<laughs>
ใส่
สำเร็จ
สำเร็จลุล่วงว่าแล้วต้อง
ตั้งกล้องไว้อีกเหรอ
เออ
อืม